สปอตโฆษณาทางวิทยุในอดีตในครั้งนี้ พบกับภาพยนตร์ไทยโดยโชติมาภาพยนตร์ เสนอภาพยนตร์ไทยสีสวยสด ด้วยแนวใหม่ รักคฤหันตื่นเต้น เฟ้นให้เป็นเรื่อง กับภาพยนตร์ไทยเรื่องคฤหาสน์รัก จากบทประพันธ์ของสองชัย ภาพยนตร์เรื่องคฤหาสน์รักนำแสดงโดย ลือชัยนฤนาถ เพชราชวราช สศิธรเพชรลุ ปรียาลุ่งเรือง หยัดรุ้งละพี ถวันคีรีวัฒน์ ขุนแผน ถนอม สุคนคิ้วเหลี่ยม พิภพผู้พิญโย และสีเทา พร้อมด้วยดารามีชื่อของไทย ประชันบทบาทกันอย่างสุดชีวิต มากมายคับคั่ง และหัวเราะกับบรรดาดาวตลกของวงการภาพยนตร์ไทย ฮากันให้ลั่นจนตกเก้าอี้เลย กำกับการแสดงโดยประกอบแก้วประเสริฐสำหรับภาพยนตร์เรื่องคฤหาสน์รัก เป็นภาพยนตร์สี สิบหก มม ให้เสียงภาคสด ออกฉายในปีพศ สองพันห้าร้อยสิบสอง สำหรับสปอตโฆษณามาจากแผ่นเสียงขนาด เจ็ด นิ้ว เป็นเพลงโฆษณาทั้งสองด้าน เราลองมารับฟังรับชมกันณ บัดนี้ครับ
ดูหนังหาหนังหาดูคฤหาสน์รัก เรื่องราวเขาจีมากมีเนื้อหา สีพราวตาสนิทถ่ายภาพสุดชาดี ประกอบกำกับมาดาราที่เด่นเห็นมากมีหรือไทยเป็นตลาดสถิธรโสภีสองสาวเซ็กซี่อยากรู้ปรียา ลือชัยเพชรช ปรียาและศศิธร เรือมา สร้างสรรค์ ตะวัน บุษบัน โชติมาเป็นคันเลือกเป็นจัดดาวตลกเข้ามา คุณแผนถนอมสุคนคิ้วเหลี่ยมสีสุริยาพี่พบสีขาวชูชิดชัยแสนหานั่งทีเข้าท่าดูคฤหาสน์รัก ลือชัยเพชรชราปรียาและศศิธร ยอดผีปรียา ผีสาวเพชรรา ใครโสภาสวยงามสง่าน่ารักกว่าใคร มันนกน้อยรวมเรื่องราวที่คนเขากล่าวฝันรำไปเรื่องผีน่ากลัวของสองชัยสนุกสมใจดูคฤหาสน์รัก ลือชัยเพชรราปรียาและศศิธร ลือชัยเพชรราปรียาในคฤหาสน์รัก ลือชัยเพชรราปรียาในคฤหาสน์รัก ดู หนังหาหนังหาดูคฤหาสน์รัก เรื่องราวเขาที่มากมีเนื้อหา สีพราวตาสนิทถ่ายภาพจุดชาดี ประกอบกำกับมาดาราที่เด่นเห็นมากมีหรือใช้เป็นจลาสถิธรโสภีสองสาวเซ็กซี่อยากรู้ปรียา ลือชัยเพชรราปรียาและศศิธร เรือมา สร้างสรรค์ ตะวัน บุษบัน โชติมาเป็นคันเลือกเป็นจัดดาวตลกเข้ามา คุณแผนถนอมสุคนคิ้วเหลี่ยมสีสุริยาพี่พบสีขาวชูชิดชัยแสนหานั่งทีเข้าท่าดูคฤหาสน์รัก ลือชัยเพ ชราปรียาและสศิธร ยอดผีปรียา ผีสาวเพชรา ใครโสภาสวยงามสง่าน่ารักกว่าใคร มันนกน้อยรวมเรื่องราวที่คนเขากล่าวฝันร่ำไปเรื่องผีน่ากลัวของสองชัยสนุกสมใจดูคฤหาสน์รัก ลือชัยเพ็ญชราปรียาและสศิธร ลือชัยเพ็ญชราปรียาในคฤหาสน์รัก ลือชัยเพ็ญชราปรียาในคฤหาสน์รัก ดูหนังหาหนังหาดูคฤหาสน์รัก เรื่องราวเขาที่ มากมีเนื้อหา สีพราวตาสนิทถ่ายภาพจุดชาดี ประกอบกำกับมาดาราที่เด่นเห็นมากมีหรือชัยเพชรลาสศิธรโสภีสองสาวเซ็กซี่อยากรู้ปรียา ลือชัยเพ็ญชราปรียาและสศิธร เรือมา สร้างสรรค์ สวรรค์ บุษบัน โชติมาเข็นคันเลือกเป็นจากดาวตลกเข้ามา คุณแผนถนอมสุคนคิวเอี่ยมศรีสุริยาพี่พบสีขาวดูชิดชัยแสนหานั่งผีเข้าท่าดูคฤหาสน์รัก ลือชัยเพ็ญชราปรียาและสศิธร ยอดผีปรียา ผีสาวเพชรา ใครโสภาสวยงามสง่าน่ารักกว่าใคร มันนกน้อยรวมเรื่องราวที่คนเขากล่าวฝันร่ำไปเรื่องผีน่ากลัวของสองชัยสนุกสมใจดูคฤหาสน์รัก ลือชัย เพ็ญชราปรียาและกสิกร ลือชัยเพ็ญชราปรียาในคฤหาสน์รัก ลือชัยเพ็ญชราปรียาในคฤหาสน์รัก
และนี่คือสปอตโฆษณาภาพยนตร์ไทยเรื่องคฤหาสน์รัก สำหรับท่านที่ชอบคลิปแบบนี้อย่าลืม กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชม คลิปต่างๆเหล่านี้จากช่อง Cinemaya Studio ไม่ว่าจะเป็น เรื่องย่อหนังไทย เรื่องเล่าขานตำนานหนังไทย หรือสปอตโฆษณาทางวิทยุในอดีต และอื่นๆที่จะตามมาให้ท่านชม สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ